ก็ สวัสดีครับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีพี่หมูนะครับ พี่หมูวงพันธ์นะครับก็ขอสวัสดีพี่หมูด้วยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องบอย
อ่า ได้พานำพามาแบ่งก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ถามว่านี่นะครับมือเดินสนามนะครับโอ้ผมบอกเลยว่าที่สุดเลยนะครับ อาจารย์หมูนี่ก็เป็นเพจอีกหนึ่งเพจนะธรรมรักษ์พระเครื่องไลฟ์สดเหมือนกัน
ขอฝากติดตามด้วยครับ
นะครับ อ่าฝากติดตามพี่หมูไว้ด้วยนะครับ นี่ก็ วันนี้ก็มีพระจำนวนมากนะครับจำนวนมากเลยที่จะได้ดูและได้ซื้อกัน แต่ที่ผมได้จบไว้นะครับ คู่นี้นะครับ ผมจบไว้อยู่นะนะคู่นี้ดูกันไปสักพักแล้วนะครับ นี่เป็น อ่าน่าจะมองไม่เห็นนะอยู่ไกลไปอ่าพี่หยิบไปใกล้นะ
นี่เป็น
อืม
ปิดตาไม้แกะปู่รอด
อ่า
วัดโคนอน อุดผงตัวจริงเสียงจริงครับนี่ครับ
โคตรหายากนะผมบอกเลย
rare item rare item
อันนี้อีกสิงห์พ่อเดิมอืม
ก็ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนี่ครับ
คู่นี้ก็ดีลกันไว้ที่สามแสนใช่ไหมดิว
ตัวจริง สามแสนครับจบกันไปครับ
ขอสามแสนจบกันไว้สามแสนเอาเป็นว่าสามแสนคู่นี้ผมจบดิวให้นะครับและยังมีอีกวัดเกตนะครับเนี่ยวัดเกต
อันนี้ยังไม่ค่อย
วัดเกตนี่คือพี่หมูเขาไม่ขายนะเขาบอกว่าเออเขายังแข็งอยู่ผมก็ขอแบ่งนะแต่พี่เขายังบอกว่าอ่ะขอไว้ดูก่อนอ่าโอเคอันนี้วัดเกต
ใช่ ยังครับ วัดเกศโย
วัดเกตเทโยก็ถือว่าเป็นพระหลักก็พุทธจารย์โตเนาะก็ผมก็อยากมีไว้แหละแต่พี่เขาบอกว่าขอไว้ดูก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อ่าไม่รู้ว่าเก็บไว้ให้ลูกลูกค้าใช่ไหมไม่ใช่เออนะ ก็ชุดนี้บอยเดี๋ยวบอยจบให้เพราะว่าก็ดูสักพักแล้วนี่ก็พี่หมูผมก็ต้องขอบคุณพี่หมูมากนะวันนี้ที่เข้ามาแบ่งให้นะครับขอบคุณพี่หมูมากนะครับขอให้
ได้ครับ ขอบคุณครับ
เฮงๆรวยๆพี่ขอให้มีคนติดตามเยอะๆนะครับ
ครับ
ก็ฝากพี่ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ใครมีพระเครื่องนะครับพระแท้นะครับที่จะแบ่งปันนะครับอ่าทักผมได้เลยนะครับทาง Facebook นะครับทักทางแฟนเพจนะครับบอยพระเครื่อง เอฟ ซี นะครับอ่าแล้วก็อ่า ไอ ดี ไลน์ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้เลยนะครับนะครับแล้วก็ช่อง YouTube บอยพระแท้นะครับ
ซื้อไม่อั้นนะพี่
นะครับมีพระแท้ผมซื้อให้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ซื้อไม่อั้นครับไม่ต้องห่วงครับ
อันนี้คือซื้อจริงนะครับไม่มีการอ่าหน้ามงหน้าม้าอะไรไม่มีแน่นอนครับนี่คือซื้อจริงแล้วคลิปผมนะครับทำเป็น real time เลยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งนั้นก็แบบนี้เลยครับเป็นสไตล์บ้านๆนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยวันนี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะพี่นะเดี๋ยวจ่ายตังค์ผมโอนให้นะพี่นะโอนให้แล้วกันนะครับก็ขอบพระคุณมากพี่สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณคร บ สวัสดีทุกท่านครับ